สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง taladnatvintage นะครับที่จะมารีวิวเครื่องใช้ของใช้โบราณนะครับแต่เน้นไปทางเครื่องเสียงวิทยุเป็นหลักนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว การปรับปรุงฟื้นฟูนะครับสภาพธานิน TCR 3322 นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้นะครับ ให้ย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะครับที่ว่าเริ่มแรกที่ผม ให้ดูสภาพนะครับคือตอนแรกที่ยังไม่ได้ทำนะครับว่าสภาพมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้ก็ทำมาถึงขั้นตอนที่ว่า ตอนนี้ภาคขยายเสียงนะครับผมได้ทำการ เปลี่ยนปรับปรุงซ่อมแซมภาคขยายเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ คือภาคขยายเสียงใช้ได้สมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับ EP ที่แล้วนี่ก็จะให้ดูอะไรที่มากองไว้นะครับที่มีการเปลี่ยนไปนะครับก็เนี่ยนะครับมันบางตัวเสียบางตัวหายไปอะไรเงี้ยนะครับผมก็จัดการมาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทยอยลงนะครับก็คือตอนนี้เริ่มจะลงในแท่นแล้วนะครับตอนนี้ลงภาคขยายก่อนนะครับแล้วก็จะไประบบเทปนะครับแล้วก็จะไปอันสุดท้ายคือระบบภาควิทยุนะครับตรงนี้นะครับ สำหรับ EP หน้าจะให้ดูอะไรนะครับที่เตรียมไว้แล้วนะครับอุปกรณ์ที่ว่าจะมาลงนะครับสำหรับ EP นี้ก็ จะมา ทดสอบภาคขยายนะครับที่ได้ทำการปรับปรุงแก้ไขไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ สภาพสมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวจะเทสเสียงให้ดูเลยนะครับว่า เสียงดีไหมนะครับ
1,500 ไมล์ทะเลไทยมีนาวีเฝ้า ข้าศึกลุกเข้าระดมโจมตี นาวีนี้รบรับอยู่ใหญ่กี่ตันต้องสู้กัน ฟาดฟันให้รู้ไม่ปล่อยให้ฝ่ายศัตรูล้ำอธิปไตย 1,500 ไมล์ทะเลไทยมีนาวีเฝ้า ข้าศึกลุกเข้าระดมโจมตี นาวีนี้รบรับอยู่ใหญ่กี่ตันต้องสู้กัน วันดอก ประดู ชื่อดีนวีเมืองไทย ยังต้องอยากศึกเราต้องชิงชัยเกิดมาทั้งทีไม่ทุกข์ก็สุขใจ ไม่ว่าศึกเสือเนื้อตายจมมันลงไปใต้วนาเหมือนดอกประดูชื่อดีนวีเมืองไทย เราชาตินักรบยังต้องอยากศึกเราต้องชิงชัยเกิดมาทั้งทีไม่ทุกข์ก็สุขใจ ไม่ว่าศึกเสือเนื้อตายจมมันลงไปใต้วนาแต่ เราไม่ขาด ราชนาวี ชาติไทย เรา ใจทหารเรือกล้าหาญราชนาวีต้องการ เรา ทหารเรือรักชาติรบช่วยกันรบเราเข้มแข็ง ทุ่มแรงนักรบทุ่มอาจ สามัคคีในหมู่ทหารเหมือนญาติ รบเพื่อชาติราชนาวี
ครับอันนี้ก็คือ ภาคขยายเสียงนะครับที่ได้ทำการปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือใช้งานได้สมบูรณ์นะครับก็ต่อไปก็ EP ต่อไปก็จะเริ่ม เทป นะฮะระบบเทปแล้วก็วิทยุเลยนะครับ วันนี้ taladnatvintage ก็ขอจบการรีวิวนะครับ การปรับปรุงฟื้นฟู วิทยุธานินทร์ TCR-3322 นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ คนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะครับผมก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่สภาพเน่าๆไม่เสีย ไม่สมบูรณ์นะครับ อะไรหายเป็นสนิมอะไรนะครับก็คือ ที่ว่าดูสภาพแล้วไม่พร้อมใช้งานเป็นอย่างมากนะครับตอนนี้ก็เริ่มทำการปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับคงอีกไม่เกิน 2-3 EP ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะทยอยลองให้ครบจนใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับ